ต่อจากคลิปที่เทปูนแต่มื้อเช้าแม่นบ่ ตัดภาพมาที่ยามเที่ยงไปหาบ่ายบัดทีนี้ จากนั้นทุกคนก็ได้พักเบรกกินข้าวเที่ยงค่ะ เมนูข้าวเที่ยงสิแม่นหยังเป็นไปบ่ได้ก็คือนี่ค่ะ ตำบักหุ่งหญิงเอ้ย ถ้าเบิ่งต้นบักหุ่งต้นนี้สู้ชีวิตคักแน่ มันสิสู้ชีวิตคือไผ คันมันบ่สู้ชีวิตคือจั่งคนมาปิดอยู่นี่ <laughs> แล้วเบิ่งใบสิบ่มีแล้วสู หน่วยก็มีอยู่สามหน่วย จะแม่นอนาถาคักแน่ แต่ว่าใดๆเด้อ อยากสิบอกว่าต้นบักหุ่งต้นเนี่ยมึงอย่าฟ้าวตุยเด้อ เพราะว่าบักหุ่งต้นนี้มันแซ่บบักคักหญิง ถามว่าอยู่นาก็หลายล่ะ เป็นสิบๆต้นนั่นล่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นชั่วโมงเร่งด่วนค่ะ เราจะต้องรีบทำอาหารค่ะ ก็เพราะว่าหยังติ มันเที่ยงจนไปหาบ่ายแล้วเนาะ สูก็ต้องฟ้าวเฮ็ดแนวอยากแนวกินเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นก็สิมาลวกขนมเส้นซะก่อนเด้ ขนมเส้นอันนี้ก็ห่อละ 10 บาทนี่นะเด้หญิง ลวกได้เทื่อเดียวคาบเดียวพอดีกินเลยค่ะ ผู้ใดสนใจก็ไปตำที่ตะกร้าต่อๆ ดุจจ๋าพาแซ่บได้เลย แล้วก็ลวกบ่โดนพร้อมเด้ ลวกแค่ 5 นาทีเส้นเหนียวนุ่มใสบักคัก หลังจากนั้นก็สิมาเข้าสู่การเปิดร้านตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งก็สูตรเก่าสูตรเดิมค่ะ สูตรน้ำปลาร้า 4 ช้อนตามสูตรนั่นล่ะ ก็มีลูกเพจก็มี FC หลายคนแนะนำว่าจั่งใดฮู้บ่ ยายเจ้าคือบ่เฮ็ดน้ำปลาร้าขาย น้ำปลาร้า 4 ช้อนตามสูตรของดุจจ๋าพาแซ่บว่าซั่นว้าย เอาจริงๆเด้อ ฉันตำบักหุ่งแซ่บย้อนว่าสูตรปลาร้า 4 ช้อนตามสูตรซื่อๆ แต่ว่าปลาร้านั่นน่ะ สูตรในการเฮ็ดปลาร้าฉันก็บ่รู้แม้ว่าเขาใส่อีหยังแน่ สู กูบ่รู้เลยว่าเขาปรุงแบบใด ฮู้แต่ว่าสูตรตำบักหุ่งน่ะเฮ็ดให้มันแซ่บเฮ็ดจั่งใดแค่นั้นเลย <laughs> แต่ว่าสูตรปลาร้าฉันเฮ็ดบ่ได้อีหลี แล้วใดๆคือสูตรน้ำปลาร้า 4 ช้อนตามสูตร FC ลูกเพจหลายคนก็เอาไปตำตามฉัน โอ้ แต่ละคนก็บอกว่าแซ่บ แต่ว่าก็สิมีแค่ 1% ล่ะ บางคนบอกว่าข้อยลองตำคือเจ้าแล้วยายมันเค็ม หญิง เธอเอาช้อนใดตำ บ่แม่นเธอเอาช้อนแบบว่าช้อนตวงหลวง ช้อนที่เป็นแบบว่าช้อนสั้นช้อนตักแกงติ บ่แม่น 4 ช้อนของเธอหรือว่า 4 ทัพพีมันเลยเค็ม <laughs> แต่ว่าทุกคนเขาตำมันก็แซ่บแหม แล้ววันนี้ตำส้มตำของเราก็จะพิเศษ พิเศษหม่องใดว่าติ ฉันสิใส่แซลมอนพร้อมค่ะ แซลมอนอันนี้ก็ซื้อมาเฮ็ดแนวกินให้ดินแดนนั่นแหละ แต่ว่ามันเหลือค่ะ คุณแม่ก็เลยสิมาตำ แต่ว่าแม่ย่าลาวบ่กินนำเด้หญิง ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ เฮ้ย มันดิบพะนะ เอายายอันนี้ขนาดกินลาบงัวยังกิน <laughs> ก็มีหลายๆคนที่เป็นครีเอเตอร์คือกัน เขาก็ถามเนาะ ยายข้อยขอแรงบันดาลใจแหน่ เจ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งมีคนติดตาม เจ้ามีคนเบิ่งคลิปเจ้าหลายขนาดนี้ มีคนถ่าเบิ่งคลิปเจ้าทุกๆตี 5 จั่งซี้แหม เอาจริงๆเด้อ ฉันก็แสดงออกความเป็นธรรมชาติของฉันนี่แหละให้ FC ฟัง และใดๆคือเราต้องมีความจริงใจให้ FC ด้วยนะ รู้สึกจั่งใดก็ถ่ายทอดออกไป อย่าแอ๊บ แล้วก็ใดๆคืออย่าไปเลียนแบบผู้ใด เอายาย คอนทงคอนเทนต์นั่นน่ะ มันก็เฮ็ดคือกันทั่วบ้านทั่วเมือง สิบ่ให้เลียนแบบกันได้จั่งใด บ่แม่น ก็หมายถึงคอนเทนต์การใช้ชีวิตประจำวันนั่นล่ะ มันก็แล้วแต่ครอบครัวไผครอบครัวมัน บ่ได้หมายถึงว่าเลียนแบบอิหยังขนาดนั้น แต่ว่าคำพูดคำจา สำเนียงการเว้า ศัพท์เสิบในการเว้าจั่งซี้ ท่าทางในการเว้าจั่งซี้ มันเลียนแบบกันบ่ได้เด้หญิง มันต้องแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของไผของมัน จั่งฉันน่ะ เอา ฉันเฮ็ดคลิปนั่นน่ะ ตอนเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ฉันพยายามแล้ว พยายามสิเฮ็ดคลิปให้มันออกมาดูดี ให้มันออกมาเป็นแบบว่าสวยหรูไฮโซ แต่ว่ามันก็ชากมาเป็นบ้านๆคือเก่า เพราะว่าเฮามันคนบ้านๆไง <laughs> หาลางเทื่อน่ะหญิง ฉันอยากเฮ็ดให้แบบว่าเจ้าของทรงเข้มขรึมจั่งซี้ แต่ว่าสักพักมันก็ชากลงมาตลกคือเก่าแหม ก็เอาง่ายๆว่ามันคือคาแรคเตอร์ไผคาแรคเตอร์มันนั่นล่ะ เอาความเป็นเจ้าของออกมา ใดๆคืออย่าแอ๊บค่ะ อย่าแอ๊บเลย เราต้องมีความจริงใจให้ FC แล้วเคล็ดลับของฉันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฉันสิบ่ค่อยมานั่งย้องเจ้าของ บ่ค่อยมานั่งแบบว่าอวยเจ้าของ เว้าสรรพคุณเจ้าของในเรื่องดีๆให้ FC ฟัง ให้ลูกเพจฟังเด้ ยิ่งแต่ FC ที่อยู่ในไลฟ์สดน่ะ ฉันสิมักเว้า เขาสิฮู้เบิด ฉันสิมักเว้าเรื่องโสมม เว้าเรื่องบ่ดี หรือเว้าเรื่องที่ว่าความชั่วความเลวของฉัน ที่ฉันเคยเฮ็ดในอดีต ฉันสิออกมาเว้าเบิด ฉันสิบ่ค่อยมานั่งอวยเจ้าของ เว้าเรื่องดีๆของเจ้าของเลย เพราะว่าหยังว่าติ ดีชั่วคนเฮามันมีกันเบิดนั่นล่ะ แต่ฉันสิมักถ่ายทอดเรื่องบ่ดีของฉันให้ FC ฟังมากกว่า ส่วนเรื่องดีๆให้เขาตัดสินเอา ให้เขาดูจากการกระทำของเราเอาเอง นี่ล่ะหลัก หลักๆ ในการเฮ็ดคลิป ในการถ่ายทอด ในการใช้ชีวิตของฉัน ในการเฮ็ดเพจของฉันก็มีอยู่แค่นี้เลย หลังจากเทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้ว พวกเฮาก็สิต่าวกันค่ะ ต่าวกันมาโลตัสค่ะ เพราะว่าตอนนี้เด็กชายดินแดนก็เริ่มกินนมกล่องแล้ว ในใจฉันเนาะหญิง การกินนมกล่องของดินแดนน่ะ ฉันอยากกินของทุกยี่ห้อ กินของทุกแบรนด์ เพราะว่าทุกแบรนด์มันมีสารอาหารค่ะ แต่ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำว่าจั่งใดฮู้บ่ หนึ่งเดียวก็คือไฮคิว <laughs> ให้กินไฮคิวสีฟ้ากับเฮียคิวสีทอง เอ้า เฮาก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายเงิน แต่ว่าดินแดนนั่นมามื้อนี้นั่นหญิงเอ้ย ถืกใจบักคัก ฮ้องโฮโปปีคับห้างอยู่ เพราะว่าหลักๆ ที่มาซื้อก็คือมื้อนี้มาซื้อของนางอย่างเดียวเลย หลังจากกลับมาฮอดแล้วแม่นบ่ โอ้ย ดากยังบ่ทันได้จ้ำแป้น อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ พวกเธอก็แต่งโตค่ะ แต่งตัวไปเทศบาลทันที ไปหยังวะติ ไปเฮ็ดงานบ่ บ่แม่น พุ้นค่ะ ไปเฉิดฉายค่ะ พุ้นนักตะกร้อทีมชาติใหญ่ โอ้ <laughs> จักว่ามักอีหยังกะด้อกะเดี้ย มักเป็นชีวิตจิตใจ ฉันว่าดินแดนนี่บ่รอดคักๆ ผู้สืบทอดทายาทคนต่อไปในการเล่นตะกร้อ และนี่ค่ะ ขอบคุณรีวิวจึ้งๆ มารีวิวให้เด้อเอื้อยดู สั่งมารอบ 3 แล้ว หน้าชุ่มชื้น หน้าติดทนนาน แต่งหน้าติดทนดีมาก สิวเสี้ยนก็หาย ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮา ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่นำเข้าจากเกาหลี 100% แบบนี้ก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย บอกเลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากเกาหลี 100% ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หน้าบ่พังแน่นอน แถมหน้ายังแข็งแรง บ่ต้องใช้ครีมอาทิตย์ 2 อาทิตย์ยังอยู่ได้เลย อันระหว่างนั่งรถไปแม่นบ่ นั่งรถไปกุมภวาปีไปซื้อนมนะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำมันว่าจั่งใดฮู้บ่หญิง มันหันมาบอกฉัน มันว่า อุ๊ย ต่อไปนี้นะ ฉันไปสนามตะกร้อ ฉันสิเอาขาตั้งกล้องไปนำดีกว่า ไปถ่ายตอนฉันเตะตะกร้อดีกว่า เพราะว่าคอนเทนต์มาอยู่บ้านเฮาน่ะ ถึงว่ามันสิหลากหลาย แต่ว่าบางทีมันก็จำเจเด้เธอ ว่าซั่นว่า โอ้ย โอ้ย หญิง เธออดสวาคือฉันบ่ ตลอดระยะเวลา 2-3 ปีน่ะ พวกเธออยากเห็นค่ะ อยากเห็นภาพเหตุการณ์ที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำไปเตะตะกร้อ เดี๋ยวนี้เขาถ่ายมาให้เบิ่งแล้ว